โมเมนเป็ดมันออกใคร
ปลาก็มี
ไหน
ก็เดินไปดิเดินไป
เดี๋ยวมามัน
มันขั้นวะ
บ่บ่ขั้น
ขั้น
หอยขั้นดินี่ มันมีหอยมันต้องขั้น
เป็นไง
จำได้ว่ายกก็โตตรงนี้เนาะ
เป็นไงมีโรงจอดเรือด้วยเห็นไหม
ถ่ายคลิปเหรอเนี่ย
ใครจะเป็นคนถือดี
มาเดี๋ยวถือเอง
ภาคด้วยนะ เวลามองอะไรก็ถ่ายไปด้วยไปเดินพาพี่กลับไปด้วย
พูดพูดเองเนี่ย
ก็พากไปด้วยดิถือมันตรงๆเนี่ยให้มันเห็นคนนะ มาได้เดี๋ยวบีมก็ไม่ออก
ได้
เป็นเลยมันบอลเลย
มันจะจับตี
พาเบิ่งยางออกตา
อยากตีป่า
เบสก็มีบ่แม่นบ่
ใช้เบ็ด
ลุงแฟมมา
ข้างในเหือนบักบีมี
ลุงแฟมมามามันมีแต่เบสบ่มีบ่มีหยังเลย
เหงื่อก็มีเหงื่อติดอยู่เหมือน
เบสยกเด้
เสือกหมากมันดิล่ะ
มันบ่มีหมากมันมีแต่ขั้นเบสกับล้อ
มันมีเหงื่อไหน
บ่ฮู้ติ
มีเหงื่อไหนขอไปบุญมาบี
เบ็ดผัก เบสลุงแฟม
มาบี
บ่ฮู้แล้วต้องถามคุณทนเด้
ไอ้การไม่มีเหงื่อ
ยางไปได้อยู่บ่ ยางไปก็เลี้ยวซ้าย
ตกป้า
เรียน
งูดิ
หมูหมูมีนะ ควายตัวนี้ชื่ออะไร อุ้ย ทำไมควายมันสบายจัง
มันมีบางต้นในนี้มีสับปะรด
สับปะรด
สับ
อะไรนะ
สับปะรด
สับปะรดมันชื่อสับปะรด ไปยังออกซ้ายไหมคุณ ไปเบิ่ง
ตัวไหนมันไม่ซื้อตัวเลยปะ
ยกจะเหยียบดิ
ไปเบิ่งบักซีดา
เหยียบตกป้า
เนี่ย
ยางออกซ้ายไปสิกัน
เด็ดนะ
ไปเบิ่งบักซีดาเนี่ยบักซีดาเนี่ยกัด ฝรั่ง มีลูกสุกไหม นี่ฝรั่ง
ไหนฝรั่ง
ถ้าอยากกินกินยังไง
โอ้เด็ก
ไหนฝรั่ง
คุณดีตัวฝรั่ง
อ้าวควายก็ยุงนี่ก็มีอีกเหรอ
ขอกหมูดิเห็นหรอ
แม่
หมูขา
หมูป่า
ขายิงยัง
ขาหน้าล่ะ
มันจะสาดได้หรอ
โอ้จังแมงตุบหัวแมงบี
จะลบเลยแล้วมันปิด
ดีบ่อยู่อ่ะ อยู่ยกของของป้าหา
ว้า มันมันแล่นหนีไม่หรอ
กัดกล่องเลย
เฮ้ยควายจะตื้อไปกลับ ขอ
มันกัดกล่องนี่แล่นหนี
ควายมันขุ่นที่ไหนกัดมันขี่หลังมันได้เลย
นี่หาเบ็ดเลย
เขาเห็นแบกอยู่เด็ก
เบ็ดเหยื่อปลอมทำไมไม่เอามาด้วย กัดเดี๋ยวครอบมานำอยู่ปะ
บ้า
ฮะ
ว่าไงยังไม่
เออบ่มีเน็ตเนาะ เฮ้ยอย่าไปเปิดนะตาทนด่า
สเก็ตบอร์ด ตีเบ็ด
เนี่ย
ถามบักยกที่พายุ
ข้ายกเอาไปเอา
โอ้ยมันเสียหายเอาหมด
อีกหน่อยก็ทำให้ขอบสูงขึ้น เยี่ยม ตอนนี้ก็ตกแต่งหน่อย ฉันจะเพิ่มกากด้วยสีทอง ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ ฉันไม่อยากให้มันเยอะเกินไปอ่ะ แล้วก็ถึงเวลาใส่อีพ็อกซี่ เท
อ่าทำอะไรกันเด็ก
ต้องแน่ใจว่าเททับชิ้นส้มด้วย และขอบกาวก็ช่วยให้อีพ็อกซี่ไม่ล้น และเมื่อเซ็ตตัวแล้วฉันก็แกะมันออกจากแม่พิมพ์ได้เลย สวยมาก
ๆไปวิ่งเล่นข้างนอกกันไหม
แต่ยังไม่เสร็จให้ฉันวาดขอบ
ไม่เอาอ่ะ
ฉันจะใช้สีทองแวววาวนี่ เรียบร้อย ในที่สุดที่รองของฉันก็เสร็จแล้วโอ้พระเจ้า
ไม่ไปเหรอ
สวยมากเลยอะดูดีกว่าที่คิดอีก
ดีไม่ไป
เดี๋ยว ให้แน่ใจว่าถ้วยของเธอวางอยู่บนที่รองห้องนี้ ใช่ ฉันทำเองแหละ มันจะช่วยปกป้องเฟอร์นิเจอร์ของเรา เอาล่ะไหนๆก็แล้วขอกินขนมสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะ อะไรอะ ถ้วยพวกนี้มาจากไหน
ไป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 
รองเท้าทากาวลงบนสองสี
ไปแล้ว
ยาวๆด้านหนึ่ง
เมียม
อ้าว ไปไหนกันหมดแล้ว
ลิ้น เฮ้ยเดี๋ยวมาหน่อยวะ
เออสต็อปไปก่อน
มาหน่อยตังขวด
เล่นแป๊บเล่นแป๊บ
เล่นตามขวดเล่นตามขวด
มาไป
ไปเลยไปไป
เล่นตังขวดเล่นตังขวด
เห็นไหม
มาเริ่มก่อน
เอากูขอคนผีเลยอ่ะ
สอง
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ
คนหนึ่ง
อ่าอันนี้บิ๊กไบค์อันนั้นออร์แกน อันนี้
บีม
อันนี้
เดี๋ยว
อันนี้
ปิกา
อ่าพี่ก้าจะเล่นอะไรกันวันนี้ออร์แกนจะเล่นอะไรกัน
เล่นตั้งขวด
มีกติกาไหม
มี
ยังไง
ไม่ใช่ตั้งไม่ได้โดนตบ
ยังไง ใครตั้งได้ชนะเหรอ
ครับ
อ่าลองตั้งดูดิตั้งไงเล่นยังไง
มาเยอะ
อุ้ย
อ่า
ให้ครบคนเด้อให้ครบทุกคนก่อน
ครั้งที่สอง เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเก่งจังเลย
เจ็ดเรื่องไหน
อ่ะพี่บีม
ในหัวลองไหนมือเกาครับ
อ่า
มันต่างล็อกมึงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยตั้งขวา
อ่าแกน เอ้ยเอ้ยพี่ก้าทำไมเก่งเลยสองรอบรอบเดียวได้เลยอายก
เกือบตัง เอ้ยเออลืมมึงลืมมึงกูเด็กก่อนมึงเลยเหรอเดียว
อืม
มากายใส่พิธีอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดูดิใครจะได้ เฮ้ย
สองให้หัวลองไง
สองครั้งได้สองครั้งเลยเหรอ
เฮ้ยจับมาว่างเว้ยมันบอกดิเว้ยเอามาเอามา
กาว เอา
จริง โอ้ไม่ได้นะครับตรงนี้
เอามาพี่
ดูพี่ก้าพี่อาจจะทำให้ดูครั้งที่สาม
โอ้
อ่า ครั้งที่สามไม่ได้เห็นไหม
อันนี้สามไม่ได้ตาพี่อะหรอกแล้วให้ตาพี่ไหม
มันยังไม่มีคนใด
ไม่ใช่ถ้าใครลงโดนตกไม่ใช่เหรอ
โดนดีด โดนดีด
ดีดหูไม่ใช่หัว
ดีดหูดีดหูดีดหู
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บ กูจะกับตั้งอันนั้นเลยได้กระตั้งฟ้าวุฒิใจใจ
เฮ้ย
โดนดีดหู
เอาเอาแกนไม่เล่นเหรอ
ตาใคร
พี่ไบ
เอาตาแกน
ก็จะมา
ถ่ายนิ่งๆดีๆภาคด้วยนะโอเคไหม
โอเค
หมุนแต่ละคนตอนตอนใครอันนี้ก็แบะซูมเออ
หันไปทางนู้นนะ
แล้วก็หันไปหาคนนั้นเออให้มันเห็นขวดด้วยเห็นคนด้วย
ถ้าจะ
เฮ้ยเฮ้ยยับตั้ง
ถ้าถ้าดำมันจะชนะ
บ่ได้ บ่ได้
ใช่ ถ้าใครตั้งได้คนนั้นจะชนะ
รอบรอบสามรอบสาม
เฮ้ยมาลม เอาแก้มมาเอาแก้มยุ่น
เฮ้ยเกียร์
เฮ้ยอย่าไม่ได้
จะตั้ง
อีไปอีไป ไอ้ย
เฮ้ยเกือบได้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปพี่
ไปไปไปยุ่นไปยุ่นไปยุ่น
อ่ะแกนยนต์สูงให้มันหมุนด้วย
เอาแกนยุ่นนะ
โอ้อะไรเนี่ยยกหมดเลย
อุ้ยไปได้ไหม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 
ไม่เจ็บผมไปเจ็บไปจับ
อย่าเล่นอย่างนั้นสิพวกแก
พี่ไบ ถ้า
บีมบีมหันมา
ถ้าถ้าใคร
จู
ถ้าใคร้ตั้นไม่ได้คนนั้นจะชนะ
เกือบเกือบแล้ว
ถ้าใครตั้นได้คนนั้นจะโดนดีดหูกับดีดหัว
ได้ไหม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 เฮ้ยมามากาตั้งมากาตั้ง
สามอ่ะ
อะไรครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปเอาข่าวเดี๋ยวกูถือไป
ทีม
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ทีนี้ถ้าจะ stop ก็กดปุ่มแดงครั้งเดียวข้างบนอ่ะ
นี่เหรอ
เออไม่ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยนี่นี่นี่
อ๋อนี่เหรอ
อ่าอ่ากดครั้งเดียว
พี่ไป
กด
เดี๋ยวแบบโอเคกดเลยนะ
หาหน้าไปทาง
กด เอาเซียนว่าไงเซียนเอาไม่เปิดพัดลมอ่ะร้อนไหม
น้ำแรกก็เปิดพัดลมอยู่ห่างน้ำ
ดูเซียนได้เซียนเขาจะทำให้ดูเซียนเขาเก่งมากเลยนะ
บ่มีขี้กระเดือนเลย
อู้ขุดแป๊บเดียว
อยู่ไสโด
นี่เลยยูเอ็นเงาม่วงเลย
อ๋อม่วงหลายแห่งตกอยู่
มันเสียหนีมันเนาะ
ให้กาจับ
คือเบาเหยื่อเปล่ามานำ
เสียมันหรอกเขาไม่ได้ตกหรอก
เข้าเล่นเบสแล้วว่าสันเถอะ
แน่ มีหูแย่อีก
อ่ะแล้วเมื่อกี้มาจากไหน
อ๋อมันต้องมัดเอ้า
มัดอยู่อยู่ดิ
เฮ้ยมัดบ่เป็น เดี๋ยวมันต้องมัดจังซี่
อ่ะถือ
เมาวะ
ให้ท้ายท้ายมาจากของกันนะ
มีมากมัน
บอกน้ำอยู่
ปล่อยนะเปิดหน้าหลอกไหม
มีมากมีกินแน่น่ะมีบ่
ในตู้เย็นแต่ของปิดข้างบน
ไปนั่นไปทำไม
ถ่ายถ่ายไปเลย จะกินอะไรอ่ะ
ใช้มีอ่ะ
มีแล้วกล้วยแล้วมันแต่มันมี ก็จังเอาเรือผ่าน
นี่มัน นี่มันจะ
น่า
ไปเห็ดว่ะ
แซ่บป่ะ
แกเข้าไปเลย กินยัง มันสื่อมากว่ะ
เห็ดเอง
ถ้ากล้วยอ่ะ
ก็ฉันบอกฉันเอง บอกอยู่
ถ้ากล้วยให้แตก
บนเหยียดถึงกับขันแล้ว มาไม่ถ่ายก็เก็บไว้กดปุ่มแดงปิด
มือ
ครั้งเดียว
ตกตลอดก่อนแล้วเราไม่เคย
แจ๊ กินอะไร อ๋อมันกินอะไร
ไว้นี่ได้ได้ยัย
พอดี
พอดีไหม หวานไหมน้ำปกติไม่หวานนะต้นนี้
ไม่รู้
ต้องเอาเกลือมาใส่
เบ็ด
หมา